คำเตือน คลิปอาจจะมีคำหยาบหรือคำด่าที่รุนแรง โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ช่องกูชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยลืมชื่อชอบตัวเองเหี้ยชอบ YouTube ไอ้สัสยังไปยังอ่านคลิปและไอ้เหี้ย
Kitisachi ไอ้เหี้ย ชื่อแม่งไปทางญี่ปุ่นหรือคนจีนไว้สัตว์
ไอ้สัส ไปข้างหลังเลยเอาเรือไปด้วยนะจ๊ะ อีกทางหนึ่งเพื่อน ไอ้ชี้นี่ ชี้นี่ ติด นี่นี่ชี้นี่ ถึงไปเลย
ดูไปชายหาด
เอาอยู่แถวนั้นเลย
บอส
เริ่มภารกิจ ใหม่แล้วนะจ๊ะ
บอส
ยังไม่ขึ้น
รอก่อนเดี๋ยวพูดแล้วกด
Hello, motherfucker.
เริ่มพ่อไงเหี้ยใครระเบิดกูไอ้สัตว์
ไปที่สอง
ทีนี้แม่งระเบิดรถกูแล้วกูเอาเหี้ยอะไรครับสัตว์
กดเข้าสิ
คอนเทนต์เหรอ
แล้วนี่กูไปเกี่ยวกูแล้วดูภารกิจอยู่
ด้วย
ไปเดอะบอส
มึง
โอ้ย
ป่วย ทีนี้
ยิงกล้องสิ
มันยังไม่แตกเห็นไหม
เข้าไปเลยเข้าไปเลย ไม่ต้องตีเลยบอส
ปืนสั่งตาย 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 โอ้ กูจะตาย
แอบทำไมคนจริงเขาไม่แอบกันหรอกไม่
เอามันก็ยิงไปสิเหี้ย
คนจริงเขาไม่แอบกันเข้าใจไหม คนเขาจริงยิงยิง
อ่า
ตายโบ
ซึ่งการแฮ็กตรงนี้ต้องใช้การกดคลิกซ้ายเอานะจ๊ะ อย่างงงปุ่ม อย่างงงปุ่ม อย่างงง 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 ไอสัตว์กูงง
มึงรอจังหวะดิ
ทีนี้
<laughs> ได้ละ กลับกันดีกว่า
แต่รถกูไปไหน
เอารถเอาแล้วรถสีเหลืองอ่ะ
แต่รถกูไปไหนเอามาดิ สอนแม่งเลยสอนแม่ง
รถสีเหลืองอยู่ด้วยไอ้บาสอยู่ตรงรถสีดำอะ
โอ้ยเดี๋ยวยางแตก
ไม่แต่หรอ
นี่
ไม่แต่หรอเออ
วินี่มันรถรีบอเต้นี่
รถมันเท่อะครับน้องๆใครๆก็อยากขับ
เดี๋ยว
ธรรมดา
คุณนะไอ้เชี่ยรถกูไอ้สัตว์
เอาไอ้เช่นนี้ ตรงไม่คล้ายๆกัน
เดี๋ยวกูไปกดเริ่มภารกิจก่อน
ภารกิจที่สามไอ้อันนี้ที่สองผ่านไป
โอ้ย
ครับ เอ้ยกูลืมบอกไปถ้ามึงชนให้ตำรวจขึ้นกูก็จะเริ่มภารกิจไม่ได้นะ
อ้าวโบนัส
เดี๋ยวนี้เอารถกูมา นะ
โบนัส ที่นี่ไอ้เหี้ยนี่รถ
อย่า
อ้าวไม่ใช่รถกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
กู
ลงมือระเบิดไปแล้ว
โอ้ย
ด้วยกู
ไอ้เด็กเหี้ย ไม่นะ อ๋อไม่ใช่รถกูนี่หว่า
<laughs> ไอ้ควายตาถั่ว
กูบอกอยู่เพื่อนร่วมมือก็กูระเบิดด้วยมือกับตัวเอง
ไอ้นี่รถใคร โอ้ยนี่ก็ชนยังเลยไอ้เด็กเหี้ย
<laughs>
ได้ โอ้ย แน่จริงอยู่นิ่งๆดิ โอ้ย
ครับ
มาดิสัตว์ ขอทอ
มา มาลบดาวก่อนมาไม่ได้กูจะเข้าเรือน้ำไม่ได้นะกูบอกแค่นั้นแหละ
ฮะ กูลบไปแล้ว
ใครยังไม่ลบอ่ะ
กูไม่มีเลย
ของกูไม่มีดาว
ไม่มีดาวเลย
มีดาวแล้วใช่ไหมโอเค
โอ้ยเหี้ยนี่
<laughs>
กูลบภารกิจแล้ว
เฮ้ยที่นี่กูโดน
แล้วทำไมในนี้จะติดดาวไอ้สัตว์ พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
ถ้าบุญรอบแบบนี้มึงจะจับกูไม่โดนเนี่ย
อย่าบอก
มึงจะจับกูไม่โดนอ่ะ ไอ้เชี่ย NPC นะโก้ ได้
เอาไว้ที่ตันเลย
ขอบคุณสำหรับตังค์ก้อนน้อยๆ ไหนใครมันทำเพื่อกู
แล้วทำไมตำรวจจะอยู่อ่ะ
โอ้ยมันต้มเตี้ยไหมว่าสัตว์
มึงไม่ลบดาวล่ะ
ไปบอสดาวหมดแล้วไอ้เหี้ย
ดาวใคร กูไม่มีดาว
กู
เริ่มภารกิจที่สาม
หล่อทำไมดาวมาขึ้นอ่ะเรือน้ำเป็นดาวขึ้นอยู่เลยไอ้เหี้ย
เริ่มภารกิจที่สามไปกันเถอะ
<laughs> ทนกูจังเลยไอ้เด็กขี้ย ไม่ต้องทำหรอก ต้องทำ ไม่ต้องทำไอ้ขี้นี่ มานี่
ไปบอสปล่อยปล่อยแป้งเหี้ย
อย่า โอ้ยเหี้ยกูเป็นกอไรเดอร์
กดเลยเดินพ่อมึงออกไปได้เหี้ย
เออฝาพิษ
อย่านะอย่าไป
โอ้โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันกำลังวิ่งมาไอ้บอส
กู
ไอ้บอสไปเร็ว
มึงก็ไปดิ
ไอ้สัตว์จ้า
<laughs>
Jesus
ไปแล้ว
เหี้ยตรงไอ้ตรงเอาขวาที่เหี้ย เอาแค่นับไป
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา15ไม่ฟิวกูไม่กด ready
อ่ะไม่กดแล้วก็
ไม่กด ready
นั้นเด็กกูอ่อนเลยกูพวกกันแค่สองคน
เฮ้ยไม่เอาเอาเยอะๆเอาเยอะๆ เอาเยอะๆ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 เอาไปแต่งรถ ได้ <laughs> ได้
<laughs>
จะไปแต่งรถซิ่งแข่งแดกแข่งแดก แข่งทางตรง
เดี๋ยวกูระเบิดทิ้งหมดเลยเดี๋ยวกูระเบิดทิ้งหมดเลยเหี้ย
อะไร
เดี๋ยวกูระเบิดทิ้งหมดเลย
รถสุดสวยของกู
ขี้ไก่ขี้ไก่เหี้ย
ถังโง่ๆทำอะไรได้ฮะนอกจากยิงโง่ๆไปวันๆ
ระเบิด
กดเซิร์ฟไอเด็กที่
ระเบิดรถมึงทิ้งอะ
รถโง่โง่ โง่ มึงทำเหี้ยมึงเนี่ย
<laughs>
สัญญาว่านี่คือมึงจะตัดไอ้สัตว์
มือสั่น
มือมันสั่นเลยมือมันสั่น กระตุกแจกกาแฟมาเยอะ ใจมันสั่นเลย ใจสั่น
มึงมาสั่นมึงมาสั่น
ใจมันสั่นไอ้เหี้ยใจสั่น สะเทือนไปถึงมือ
น้ำมันหนาว
งึกงึกงักงักมันเป่งงึกงึกงักงัก
โอ้โอ้โอ้เส้นกระตุกเส้นกระตุกโอ้
ชักกระตุกชักกระตุก ชักกระตุก
เหี้ย
มาชักกระตุก
ไปละเส้นหายกระตุกแล้ว
ถ้าเป็นในชีวิตจริงนะไอ้เหี้ยกูว่ามันไม่น่าผลักล้มได้แต่กูบอกเลย
<laughs> เออกูว่านังอะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ การปล้นอ่ะกูได้กุญแจละ
โอเคอยู่ตรงนั้นไปก่อน
เอ้ยแล้วเข้ามาตอนสุดท้าย
กำลังจะรวม พลัง
เอาแบบตาเดียวจบเลยไหมหรือ
หนึ่งสองยิง
เก็บตังค์ก่อน อย่าได้ตังค์10 เหรียญก็ยังดี <laughs> 10 เหรียญ
อย่าไปตรงนั้นมาอย่าไปตรงนั้นอย่า
กำลังจะรวมความกล้า เพื่อไปจีบเธอ
หัวกะโหลกอยู่ตรงนั้นมาอย่าเพิ่งยิงนะโอเคยิงตรงนั้นไปก่อนแล้วอยู่ตรงนั้นไปก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรขอร้องละ มันจะไม่ดูห้าวเกินไปนะ อย่านะ อย่าเพิ่งยิงตรงนั้นนะมา
กูไม่ได้โง่
กูไม่ได้บอกไอ้เฮียมากูจะเอ้ยกูไม่ได้บอกมึงกูบอกมาอย่าเพิ่งยิงมาไอ้ข้างล่างได้ยิง
ไม่เชื่อ
ไอ้ข้างล่างได้ยิง
มึงบอกกูกูรู้
ไม่ได้บอกไอ้ไม่ได้โกหกไอ้สักกูพูดจริง มันจะมีเกิดการบั๊กเกิดขึ้นเว้ย
มึงคิดดีเบเบ
ที่ว่าข้างล่างได้ยิงนั่นไหนนั่นไหนข้างล่างได้ยิงไอ้สัตว์กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
อย่าพึ่งไปตรงนั้นนะมาอย่าห้าวไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆก่อน
ไม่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 
มาทำเลยมากูสนับสนุนให้มึงเก่งขึ้นเก่งขึ้นไปอีก
ได้เดี๋ยวกูจะกดออกให้หมดเลยแล้วกูเล่นคนเดียวไอ้สัตว์ กูมีสิทธิ์นะ
เก่งมากกว่านี้แล้วก็เก่งขึ้นอีก
อืม มึงไม่ตายมาไม่ตายมาไม่ตาย
เห็นไหมกูจะสองคนได้
ไอ้บอสแต่แม่
ไอ้เหี้ยเก็บ
ตายเนี่ย
งยิงไม่
สองคนอะ
ตาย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 เนี่ยไอ้โง่เนี่ยตายแล้ว
ตายเฮีย ไอ้บอส
สีแดงยังขึ้นเลยไอ้เหี้ย
ไอ้บอสแต่แม่งยิงไม่ตาย
เห็นไหมเนี่ยตายแล้ว
มันยิงไม่ตาย
ตายแล้ว
มึงยิงไม่ตายไอ้ควาย
ตายแล้ ว ตายแล้วกูบอกตายสัตว์จะตายไม่ตาย
มา โกออกครับ ไม่ตายกูโกออกแน่กูโก
ตาย ตายโง่ตายตายเนี่ยตายตายตายหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตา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 ยเนี่ยตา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 ย
ได้โกออก ไปแล้วเริ่มใหม่ ไม่ไป
ตาย ตาย
ตายแม่มึงไอ้เหี้ย
ตายตายก็คือตาย เอาเรื่องว่ะไม่มีพลาดเลยว่า
ได้2 ล้าน 1ถือว่าคุ้มอยู่
ไม่เอาจะเอา3 ล้าน
สองสองล้านหนึ่งอาจจะได้นะ3 ล้านอ่ะ มาสามคนอ่ะ ตัวแค่นั้นแหละถ้ามันกระเป๋าเต็มอ่ะ แล้วข้างนอกมีแต่กาชากับไอซ์อ่ะ อาจจะได้ถึง อย่าแจ้กันนะมึงจะยิงก็ยิงไปซะให้คนนั้นอ่ะแล้วยิงให้ตายด้วย ไอ้บอสมึงขี่มอเตอร์ไซค์เลยบอสบอสขี่มอเตอร์ไซค์เลย อย่าเพิ่งมานะเตรียมตัวขี่มอเตอร์ไซค์ก่อน มามึงยิงเนี่ย มึงยิงตัวไหนมา
วิ่งตัวซ้าย
ตัวซ้ายเนี่ยกูยิงตัวขวาหนึ่งสองสามเอาเลย มามึงเอามอเตอร์ไซค์ไปเลยมาเดี๋ยวกูยิงกล้องวงจรปิดก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ โอเคไปเลยไปเลย จับที่ได้เหมือนเดิมเนาะไปสถานที่นั่งอย่างเดียว
โอ้ไอ้เหี้ยทำไมกูขึ้นรถค้าง
เอาไอ้บอสอ่อนที่ไหนอะ เอาไอ้บอสหลุด ไอ้บอสเนี่ย บอสมา ไอ้มา
มันเงียบไปแล้วเว้ย
ทำไมหลุดกันหมดเลย
อืม
ไม่มาบอกซีอีโอออกอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่มาบอกพวกมึงออกหมดเลยกูยังเล่นอยู่เลยเนี่ยกูยังปล้นอยู่เลยเนี่ย
แต่ของกูมาบอกซีอีโอออก
ไอ้เหี้ย
เออ ช่างมันไอ้สัตว์เอาไปเลยพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยกูไปนอนแล้วง่วงชิบหาย
อ่ะได้
เหี้ย
ส่วน เหตุผลที่ไม่ได้ทำต่อนะฮะก็ เน็ตหลุดกันหมด แถมอย่างก็ง่วงนอนด้วย ส่วนคลิปหลังๆมาก็ไม่ค่อยจะมีมุกแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย